สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Madu Tarot สำหรับคลิปนี้เราจะทายดวงของท่านที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละวันจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับว่านี่คือการเสี่ยงทาย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ดวงในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมก็คือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะครับ ใบแรกได้ สิบ ถ้วย ใบที่สองได้ หนึ่ง ถ้วย ใบที่สามได้ เดอะสตาร์ ใบที่สี่ได้ สอง ถ้วย โอ้ ท่านที่เกิดวันจันทร์รอบนี้นะครับ เราจับได้ไพ่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์เยอะมากเลยนะครับ เอาเรามาดูกันที่เรื่อง การงานก่อนแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ตัวท่านเองนะครับ เราเนี่ย จะมีความสุขนะ มีความสุขเพราะว่าเราจะได้ใช้ช่วงเวลาของการทำงานเนี่ย เสมือนว่าเราอยู่กับคนในครอบครัวนะครับ อาจจะได้ทำงานร่วมกับ คนที่หรือเพื่อนร่วมงานต่างๆเนี่ยที่เขามีความรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับ เราจะรู้สึกมีมีความสุขนะครับ มีการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็รักมันนะครับ เป็นเรื่องของความชอบความรักนะ ยังไม่ยังไม่ได้มองเรื่องของเงินนะ แต่ว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ งานทางด้านการออกแบบ งานทางด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ การ ทำเกี่ยวกับ คอนเทนต์โซเชียลมีเดียที่ มีความ สะท้อนหรือให้เราเนี่ยเป็นตัวตัวหลักตัวตั้งตัวตีเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอาจจะชอบนะถ้าเรามีใจรักนะครับ งานอื่นก็ได้นะครับ แต่เหมือนน้ำหนักเนี่ยจะหนักไปทางงานแนวแนวครีเอทีฟแนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ บางท่านบางท่านในช่วงเวลาเนี่ย ถ้ายังไม่ได้งานนะครับ ถ้ายังไม่ได้งานเนี่ย ถ้าเราไปสมัครงานเนี่ยอ่ะงานอาจจะยังยังไม่โดนเรียกสมัครหรือเอ่อเรียกมาบรรจุทำอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถลงมือทำได้นะครับ ใครที่เป็นศิลปินนะครับ หรืองานที่เป็น ฟรีแลนซ์งานที่เป็นเจ้าของตัวเองเนี่ยลุยได้เลยนะครับ เราจะสนุกกับมันนะ ยังไม่พูดเรื่องเงินนะครับ พูดเรื่องถึงเรื่องของความสบายใจในการทำแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียบรรเจิดช่วงนี้มีนะครับ ใครที่ยังคิดอะไรไม่ออกลองไปหาคนที่เรารู้จักหาแฟนหาคนรักหรือหาคนที่เราสนิทคุ้นเคยเนี่ยอาจจะมีการแนะนำงานหรือว่าดึงเราเข้าไปช่วยทำงานได้แม้ว่างานตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่งานที่มั่นคงมากนักนะครับค่อนข้างหนักไปทางงานความคิดสร้างสรรค์จะเยอะนะในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะครับรอบนี้เราจับได้ไพ่ความรักความสัมพันธ์เยอะมากเลยนะครับ สำหรับคือดูแล้วเหมือนกับว่า ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยหลายท่านนะมี มีการแต่งงานนะครับมีการ พบคู่นะฮะมีมีบทสรุปเรื่องคู่ครองเรื่องความรักแล้วอยู่ในช่วงของการคบหาดูใจหรือบางท่านอาจจะแต่งงานในช่วงเวลานี้นะครับมีความสุขครับมีความสุขกับคนรักนะ มีความสุขกับครอบครัวแม้แม้ว่าเราจะไม่มีใครก็ยังมีความสุขกับคนรอบข้างได้นะครับ แต่ผมให้น้ำหนักเลยว่า ท่านที่เกิดวันจันทร์แล้วยังโสดเนี่ย มีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะครับเจอคนในสเปค เจอคนที่ถูกใจนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยนะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับแต่ต้องรู้จักเข้าหาแล้วก็รู้จักกล้าหน่อยนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะต้องเป็นคนเข้าไปพูดคุยก่อนถ้าเป็นผู้หญิงก็พยายามทำให้เขาเห็นบ่อยๆนะครับทำให้เขาพบเจอหน้าบ่อยเขาอาจจะเข้ามา กล้าคุยกับเรามากขึ้นนะครับความสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปด้วยดีเลยนะครับเป็นไปด้วยดีคือ ดูแล้ว in love นะฮะ in love นะแต่บางคนก็คือโสดแต่โสดอย่างมีความสุข นะครับเป็นไปได้ทุกกรณีนะอ่า บางคนก็โสดกับ มีความสุขกับคนในครอบครัวนะครับ ถือว่าความรักเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะแม้กระทั่งคนที่ไม่มีใครก็ยังมีความสุขกับเพื่อนสนิทกับคนคุ้นเคยนะครับในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยรอบนี้เนี่ย เราไม่ได้ไพ่เรื่องของการเงินเลยนะครับ แต่ว่า ในการใช้เงินตรงนี้เนี่ยสะท้อนถึงเรื่องของการเงินของเราเนี่ยจะมีเรื่องของความสุขเข้ามาเกี่ยวข้องครับบางท่าน ใช้จ่ายเงินเพื่อทำให้คนรักมีความสุข เช่นการไปเที่ยวนะครับการพาไปทานอาหารมื้อเย็นร่วมกันการไปพักผ่อนต่างจังหวัด นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะได้ สิ่งของ นะสิ่งของที่เป็นของที่ระลึกของที่ให้เนื่องในโอกาสพิเศษนะครับจากคนรัก ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ นะครับแล้วก็เรื่องของการเงินในแง่ของโชคลาภการลงทุนเนี่ย คือตอนนี้มันไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของ การหาเงินนะแต่โฟกัสไปที่ความสุขเอาเป็นว่าคนที่เกิดวันจันทร์ครับถ้าเราใช้เงินเพื่อคนรักแล้วมีความสุขก็ให้ใช้ บางท่านอาจจะได้รับ ของที่ระลึกของชำร่วยของอะไรก็ตามจากคนรักให้นะครับจะเป็นเรื่องของความสุขใจมากกว่าสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ